เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Wet Nightmares นั่นเองนะครับฝันร้ายเปียกนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นเวอร์ชันอัปเดตออกมาเป็นเวอร์ชัน3.0 นั่นเองนะครับซึ่งอัปเดตด้านของ chapter ที่ 2 เข้ามาแล้วเป็นเวอร์ชันสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะมาอธิบายต่อในกันนั่นเองนะครับว่า chapter ที่2เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับต่อจากคราวที่แล้วเลยนั่นเองนะครับถ้าใครที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ใต้ล่างคลิปใต้คำอธิบายด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้นะครับก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่รอบนี้มีคนแปลไทยแล้วนั่นเองนะครับขอบคุณคุณ Mr.Mark มากเลยนั่นเองนะครับที่แปลเกมนี้ออกมาเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับซึ่งก็แปลแบบ Google Translate เนาะงั้นก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันในเกมนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครที่อยากเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 484 นั่นเองนะครับผมหรือไม่เข้าที่ Discord จะมีช่องแชทที่เขียนไว้ว่าแจกเกมแปลไทยอยู่ก็จะมีเกมแปลไทยมากมายนะครับสามารถเข้าไปโหลดกันได้แล้วก็ไปให้กำลังใจผู้แปลก็ได้นี่เองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องของตัวเกมให้คล้ายๆกันเนาะจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวประมาณว่าคุณจะเป็นนักเขียนนิยายชื่อดังที่ได้มาพักผ่อนในป่าลึกเพียงคนเดียวเพื่อหาไอเดียในการเขียนเรื่องราวนี่เองนะฮะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะคิดไม่ค่อยออกและรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่ตื่นนอนจนมาวันหนึ่งกลางดึก เราเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มาอยู่ที่หน้าประตูและขอพักอาศัยอยู่ด้วยสักคืนและหลงทางแต่ระหว่างทางนะครับเธอเลยมาขอพักที่นี่ด้วยแล้วก็จะพักอยู่กินฟรีเนี่ยก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับเธอก็เลยเสนอที่จะมอบบางสิ่งบางอย่างให้เรานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่เราเจอในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับก็คือจาก part ที่แล้วก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็คือเราก็มาพักที่นี่แหละและช่วงตอนดึกกลางคืนเนี่ยก็มีหญิงสาวคนนึงเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับเราบอกว่าหลงทางอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่เลยขอพักคืนนี้ได้ไหมซึ่งถ้าให้พักฟรีๆเธอก็รู้สึกว่าเกรงใจเธอก็เลยมอบที่จะมีประสบการณ์ที่ดีในการค่ำคืนให้เรานั่นเองนะครับแล้วพอเรามีอะไรกับเธอเสร็จเนี่ยเราก็ไปนอนใช่ไหมครับแล้วพอนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเกมก็จบลงนั่นเองนะครับนั่นของคือเรื่องของ chapter ที่1นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องของ chapter ที่2แล้วกันว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเกมนี้ครับผม หลังจากเมื่อคืนที่เรามีอะไรกับสาวน้อยคนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็กลับมาที่ห้องก็ทำการหลับไปตามปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าฝันในครั้งนี้มันนั้นเป็นฝันที่ค่อนข้างจะเลวร้ายนี่เองนะครับเพราะเรารู้สึกเหมือนว่าเราถูกมัด ไว้กับอะไรบางอย่างแล้วก็ภาพในความฝันนั้นมันค่อนข้างที่จะมืดมนนะครับพอเราพยายามที่จะลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็เห็นว่าข้าวของต่างๆเนี่ยค่อยๆกระจัดกระจายไปหมดเละเทะไปหมดนั่นเองนะครับเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือมันสิ่งชั่วร้ายอะไรบางอย่างทำให้บ้านหลังนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกไปทุกทีที่เราเคยอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นนั่นเองนะครับเพราะข้าวของที่เราวางไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูกระจัดกระจายเหมือนเคยมีเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างนั้นเองเรากำลังมองชมทิวทัศน์รอบตัวเราไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วบังเอิญไปเจอกับ สาวคนหนึ่งไม่น่าจะเป็นสาวหรือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ตรงกลางห้องดำๆนี่เองเนี่ยโผล่ขึ้นมาซึ่งตัวละครนี้มันจะโผล่ขึ้นมาทุกๆครั้งที่เรารู้สึกอาการไม่ดีไม่แน่ใจว่ามันมาเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับเมื่อเราพยายามที่จะ ทำอะไรสักอย่างอยู่ๆมันก็หายไปนี่เองนะครับผมแล้วรู้สึกตัวอีกทีเราก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วนี่เองนะครับกับความฝันที่ค่อนข้างที่จะแปลกในค่ำคืนนั้น พอเราตื่นขึ้นมานะครับเราเลยคิดที่จะต้องออกไปทำธุระต่อแล้วนี่เองนะครับต้องไปรีบแต่งตัวแล้วก็ทำงานเขียนนิยายต่อนี่เองเนี่ยเพราะช่วงนี้เขายังคิดเกี่ยวกับนิยายของตัวเองไม่ได้เลยนี่เองนะครับจะต้องเริ่มวันนี้ต้องทำให้ได้แล้วนี่เองนะครับเพราะอย่างที่เรารู้นี่เองเนี่ยทุกๆครั้งที่เขาจะเขียนนิยายหรือจะพิมพ์นิยายขึ้นมาเนี่ยเขาจะมักจะเผลอวูบไปตลอดเวลาเลยนี่เองทำให้เขาไม่มีเวลาเขียนนิยายเรื่องนี้เลยนี่เองนะครับผมดังนั้นเองเขาเลือกที่จะออกประตูไปนี่เองครับ แล้วก็ดันบังเอิญไปชนกับสาวน้อยคนหนึ่งเข้าให้นั่นเองเนี่ยเป็นสาวที่เราให้นอนพักคืนด้วยเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบังเอิญชนกันในตอนเช้านั่นเองนะฮะ ซึ่งพอเราลงไปข้างล่างจากชั้นบนเนาะเราก็ทำการชงกาแฟแล้วก็อาหารเช้านั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเราก็ลังเลนะว่าเธอต้องการอาหารเช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเธอก็บอกว่าฉันไม่อยากรบกวนคุณมากเกินไปนะครับผมเราก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมอะไรให้เธอจนกระทั่งเราเค้นดูนะครับว่าทำไมเธอถึงอยากอยู่ที่นี่นะครับแล้วเธอก็เสนอด้วยนะว่าประมาณว่าอยากจะขออยู่ที่นี่อีกสักคืนได้ไหมอยากอยู่ที่นี่ต่ออะไรเงี้ยฉัน จะ ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้แล้วเนี่ยฉันจะเอาเงินมาให้คุณค่าที่อยู่อาศัยแล้วกันนะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งเธอขออยู่ที่นี่อีกคืนนึงฉันจะยอมให้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับจะแม้ว่าจะเป็นร่างกายของเธอก็ตามถ้าคุณต้องการฉันก็ยินดีจ่ายให้แทนค่าเช่าก็ได้นะครับผมซึ่งเธอยอมที่จะมีอะไรกับเราเพื่อแลกกับค่าเช่านั่นเองนะครับซึ่งเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเธอถึงอยากจะอยู่ที่นี่ต่อทำไมถึงยอมที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ยอมที่จะมีอะไรกับเราเพื่ออยู่ที่นี่ต่อกันแน่เธอกำลังมีปัญหาเลยหรือเปล่าซึ่งเราก็ได้เค้นเธอแล้วก็สอบถามเธอดูนั่นเองเธอบอกประมาณว่าตอนแรกอ่ะเธอเหมือนจะรีบไปที่เมืองใช่ไหมเพราะว่ามีคนบางคนรออยู่ใช่ไหมครับตามบทสนทนาข้างต้นเนาะแต่ตอนนี้เธอดันเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อโดยที่ไม่สนใจคนที่อยู่ที่ตรงเมืองอย่างนั้นเหรอนี่ครับซึ่งเธอก็บอกประมาณว่าเหมือนเธอจะถูกใครบางคนจับตามองอยู่นั่นเองนี่ครับไม่แน่ใจว่ากลางป่าตรงนี้มันจะมีใครจับตามองเนี่ยเพราะตัวเอกเราก็ค่อนข้างสงสัยเนาะเพราะว่าป่าแห่งเนี้ยมีแค่บ้านเราหลังเดียวที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเอกของเรามันจะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งเนี่ยคอยติดตัวเสมอนั่นเองนะครับเพราะว่าเขามันอยู่ที่กลางป่าคนเดียวถ้ามีสัตว์อันตรายอะไรเข้ามาเนี่ยเขาจะจัดการได้นั่นเองนะครับซึ่งตามประวัติของพระเอกแล้วเนี่ยพระเอกก็เคยเอาปืนเนี่ยสังหารคนมาเยอะแล้วเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เขียนนิยายชื่อดังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ไม่หวังดีหรือคนที่จะมาขโมยผลงานเขาหรือมาเข้าชิงทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับผมเขาเลยต้องจัดการด้วย อาวุธป้องกันตัวของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกังวลกับเรื่องนี้มากนั่นเองนะครับซึ่งก็เราก็ดีลกันนะประมาณว่า ก็ให้เธออยู่ที่ต่อก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะอีกอย่างเธอก็เป็นสาวที่สวยแล้วก็น่ารักมากนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วพระเอกก็เคยพาผู้หญิงหลายคนเนี่ยมานอนที่นี่แล้วเหมือนกันนั่นเองนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ไปซื้อสาวบริการบางคนมาแล้วก็เอาเธอมานอนที่นี่แล้วก็มามีอะไรกันนั่นเองนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรแบบนี้ซึ่งมีหลายคนมากนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็คือไม่ได้เป็นพระเอกก็แค่บ่นในใจนะครับแต่ไม่ได้พูดกับสาวคนนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็บอกกับมันว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในเรื่องของอาหารน้ำเครื่องดื่มก็พอมีให้กินอยู่บ้างนั่นเองซึ่งต่อให้เธอจะอาจจะออกไปจากที่นี่ก็ตามเนี่ยมันก็ยังออกไปไม่ได้นั่นเองแต่เพราะว่าจากครั้งที่แล้วเนาะเหมือนว่าจะมีต้นไม้หล่นหรือว่าภัยธรรมชาติอะไรสักอย่างทำให้ถนนเนี่ยมันปิดตัวลงนั่นเองนะครับไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะตัวละครเราเนี่ยกะจะไปตุนอาหารหรือว่าตุนเสบียงมาเพิ่มในการอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าระหว่างที่ไปเนี่ยก็เห็นตำรวจมาดักไว้นั่นเองนะครับก็คือมันไปไม่ได้มันมีภัย ธรรมชาติอยู่ซึ่งเขาคิดว่าตำรวจเนี่ยกว่าจะทำเสร็จอ่ะก็จะอีกนานนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าตำรวจคงจะทำไม่เสร็จก่อนกำหนดหรอกนะครับผมประมาณนั้นเขาก็เลยคิดว่ายังไงเธอก็ไปจากที่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็อยู่ตรงนี้ต่อก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรของอะไรต่างๆก็แชร์กันได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็รู้สึกดีใจและขอบคุณเรามากเธอก็เลยให้ของขวัญเราชิ้นหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นก็คือ กกนของเธอนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็ยื่นให้เรามาเนี่ยซึ่งเป็นตัวเดียวกับเมื่อวานนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็มีแค่ชิ้นเดียวนั่นแหละนะครับอย่างที่ว่านะครับเธอมาแค่ตัวเปล่าเลยไม่มีอะไรเลยมีแค่ เสื้อแล้วก็กนแค่นั้นเลยนั่นเองครับแล้วเธอก็ซึ่งมอบกกนนั้นให้เราเป็นของขวัญซึ่งก็กลายเป็นว่าเธอจะไม่ได้ใส่อะไรเลยข้างล่างนั่นเองนะครับผมจะมีแค่เสื้อตัวเดียวที่บังไว้อยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งพอเรากินข้าวเลยเสร็จแล้วนะครับเราเลือกที่จะออกไปข้างนอกนั่นเองนะเพราะเราต้องไปสูดบรรยากาศต้องทำจิตใจให้สงบในการอยู่คนเดียวนะครับเพื่อจะได้ คิดเกี่ยวกับนิยายเรื่องสุดท้ายอันนี้ที่จะเป็นฉากจบของในเรื่องที่เขาต้องทำแล้วนั่นเองนะครับแล้วเขาจะได้ผ่อนคลายแล้วก็มาเขียนนิยายได้เขาจะต้องไปอยู่คนเดียวตามธรรมชาตินะครับซึ่งเธอก็ขอไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งเธอพยายามที่จะอ้อนแล้วก็ทำตัวแบบน่ารักนะครับผมแต่ว่าตัวละครเราเหมือนจะเป็นคนค่อนข้างที่จะดุร้ายแล้วก็ไม่ค่อยสนใจใครมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอดีตของเขาเนี่ยมีแต่เรื่องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมอดีตของตัวเอกนี่ครับค่อนข้างที่จะ เรื่องร้ายๆเยอะมากนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเขาก็เลยไม่อยากให้นางมาด้วยเพราะเขาต้องการที่จะอยู่คนเดียวทำจิตใจให้สงบอะไรอย่างนี้ไม่อยากให้มีใครมาอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะมันจะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยไม่นิ่งนั่นเองนะครับผมเขาจะซึมซับกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองในการอยู่โลกของส่วนตัวแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับผมเขาเลยอยากให้เธออยู่ที่นี่ในการหาอะไรมากินหรือไม่ก็ดูทีวีไปพลางเพื่อรอเขากลับมานั่นเองนะฮะซึ่งตอนแรกเธอก็กังวลที่จะอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะอย่างที่เธอบอกข้างต้นนะว่าเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเนี่ยจับตาเธออยู่นี่เองนะครับซึ่งเธอเลยไม่อยากจะอยู่คนเดียวนะครับอยากจะมีเราอยู่ด้วยเนี่ยแต่ว่าเธอก็ไม่อยากคะยั้นคะยอเรามากเกินไปเนาะเพราะแค่เธออยากจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยมันก็ฝืนเรามากแล้วนั่นเองนะครับเธอรู้สึกเกรงใจก็เลยแบบไม่เป็นไรแล้วกันเนาะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับเธอก็เลยปล่อยเราไปนั่นเองนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะทำการเที่ยวชมป่าไม้ไปเรื่อยๆนี่เองนะครับจนถึงตอนนี้นะครับตัวละครมันก็จะบอกประมาณว่าหน้าของอดีตของตัวละครเนี่ยมักจะถูกโกงบ้างถูกหักหลังบ้างพูดถึงบริษัทที่เราเขียนนิยายด้วยนี่เองนะครับบริษัทนิยายของเราเนี่ย มันไม่ค่อยจะโด่งดังมากนักแต่มันเริ่มที่จะดังมีชื่อเสียงเริ่มที่จะมีรายได้เข้ามาเนี่ยก็เพราะเป็นผลงานของเราคนเดียวนี่เองนะครับซึ่งตอนเราที่เราเซ็นสัญญาเราไม่ได้อ่านสัญญาแบบละเอียดยิบมากนั่นเองนะครับก็คือมันเหมือนประมาณว่าเราจะถูกโกงนิดนึงแบบว่าเหมือนบริษัทจะได้เงินรายได้มากกว่าเราละมั้งหรือไม่ก็ด้านของข้อตกลงอะไรบางอย่างนี่เองทำให้บริษัทเนี่ยมันได้ผลประโยชน์มากกว่าเรานี่เองนะครับประมาณนั้นแต่ว่าในสุดแล้วเนี่ยด้านของบริษัทที่พระเอกกำลังทำงานอยู่เนี่ยนี่คือนิยายเล่มสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับก็คือถ้าเล่มนี้เขียนจบปุ๊บเนี่ยก็จะหมดสัญญาแล้วนี่เองนะครับพระเอกมันก็เลยจะสามารถไปอยู่ที่บริษัทอื่นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับที่ตอนแรกพระเอกก็เครียดเหมือนกันว่าจะหรือว่าจะเลิกเขียนดีนะแล้วก็ค่อยไปยื่นทนายฟ้องศาลดีนะครับเพื่อให้บริษัทนั้นนะล้มละลายที่โกงเขาอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ว่าถ้าพระเอกทำอย่างนั้นน่ะนะครับพระเอกก็ทำได้นะครับเพราะว่าพระเอกมันก็มีเงินมหาศาลสามารถจ้างทนายที่ดีได้สามารถชนะศาลได้นั่นเองนะครับแต่ว่าด้านของชื่อเสียงของพระเอกอาจจะแย่ลงนั่นเองนะครับเพราะอาจจะไม่มีบริษัทคนไหนรับพระเอกเขาทำงานต่อหรือมีชื่อเสียงที่ไม่ดีนั่นเองนะครับพระเอกต้องกำใจทำต่อนั่นเองนะครับเพราะยังไงนี่ก็คือเล่มสุดท้ายที่เขาจะเขียนแล้วนี่เองนะครับจบตรงเล่มนี้ก็คือจบแล้วนี่เองนะครับผมระหว่างที่พระเอกกำลัง คิดแทนที่จะคิดถึงเรื่องที่จะแบบเขียนจบเรื่องราวนี้นะครับสุดท้ายก็คือบ่นเรื่องชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องที่พระเอกเจอนั่นเองนะครับด้านความกดดันสภาวะภายนอกอะไรต่างๆนี่เองนะครับถูกถาโถมเข้ามาเรื่องที่โดนดราม่าโดนหักหลังโดนอะไรต่างๆนะครับแม้จะเป็นสาวที่เขาเคยคบด้วยแฟนคลับที่เขาคบด้วยก็ต่างบางคนก็มาเพื่อชื่อเสียงของเขาบางคนก็ ตอนแรกก็มาแบบดีๆหลังก็แย่อะไรอย่างนี้นี่เองนะครับก็เล่าชีวิตของพระเอกไปเรื่อยจนกระทั่งพระเอกเนี่ยมาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างนี่เองนะครับเหมือนจะเป็นหลุมอะไรบางอย่างนะครับแปลกๆซึ่งพระเอกก็พยายามที่จะโยนหินเนี่ยเข้าไปในหลุมนะแต่ว่าบังเอิญว่าหินมันเป็นการเด้งไปเด้งมาชนกำแพงเนาะซึ่งมันไม่ตกตรงพื้นสักทีนั่นเองมันจะเป็นหลุมที่ลึกมากซึ่งพระเอกก็ทำการแบกหินก้อนใหญ่วางลงไปที่นั่นสุดท้ายก็คือมันก็ดังเสียงดังตูมขึ้นมานั่นเองนะพระเอกเลยรีบวิ่งหนีออกมานั่นเองนะครับซึ่งพระเอกรู้สึกเริ่มระแวงนั่นเองนะครับว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่หรือเปล่าเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับตามองอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาพยายามที่จะชักปืนออกมาแล้วก็ดูนะว่ารอบข้างมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยซึ่งก็ไม่เห็นใครนั่นเองนะครับจนกระทั่งเขาเลือกที่จะกลับบ้านไปนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์หรือพวกผีวิญญาณนั่นเองนะครับมองในเสื้อของด้านวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้มากกว่าความสมเหตุสมผลเขาจะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความเครียดมากเกินไปความกดดันมากเกินไปทำให้เขาเนี่ยเกิดภาพหลอนหรือว่า เกิดสิ่งที่ไม่ปกติขึ้นหรือคิดไปเองอะไรประมาณนั้นเองเนี่ยมันเลยไม่ค่อยจะเชื่อเนาะต่างจากสาวคนนี้ที่มาอยู่กับเราเนี่ยเธอรู้สึกจะ รู้สึกกลัวสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะมีวิญญาณอะไรบางอย่างแอบตามอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอบางครั้งเนี่ยเธอก็พยายามจะเตือนเราแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนั้นเองนะครับ แล้วพอเรากลับมาในบ้านเราก็เห็นหญิงสาวคนนี้กำลังดูนอนดูทีวีอยู่นะครับซึ่งพอเราเข้ามาเธอก็นั่งตัวนิ่งแล้วก็แบบว่าพยายามเกร็งตัวนะครับจากตอนแรกที่ดูสบายๆตอนนี้ก็คือเกร็งนะเหมือนเธอจะเกรงใจเราหรือไม่ก็กลัวเราบางอย่างอันนี้ก็ไม่แน่ใจนั่นเองนะครับแล้วเลยมาเลยก็แบบว่าฉันขึ้นไปทำงานข้างบนก่อนแล้วกันนะฉันต้องเขียนงานวันนี้ให้เสร็จนั่นเองครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็สั่งให้เธอแบบว่าอยู่ข้างล่างดูทีวีหรือทำอะไรก่อนไปก่อนก็ได้นั่นเองอย่าเข้ามารบกวนฉันนะอะไรอย่างนี้นี่เองเนี่ยซึ่งตอนแรกเธอก็อยากจะขึ้นไปอยู่กับเราด้วยนี่เองเนี่ยเหมือนเธออยากจะอยู่ข้างกายเราตลอดเลยนะรู้สึกเหมือนเธอจะกลัวมากนี่เองนะครับแต่ว่านั่นแหละครับตัวละครเรามันก็ไม่ค่อยที่จะเป็นมิตรเท่าไหร่นี่เองนะครับมันเลยแบบว่าเธอก็อยู่ข้างล่างไปแล้วกันนะฉันต้องใช้สมาธิในการทำงานนั่นเองนะครับพระเอกก็เลยเลือกที่จะขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเตรียมพิมพ์นั่นเองนะครับ และพระเอกก็บอกประมาณว่าถ้าฉันกลับลงมาแล้วหรือว่าฉันเทพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาสานต่อจากเรื่องเมื่อคืนก็แล้วกันนะครับผมเพราะเรื่องเมื่อคืนเราไม่ได้ทำต่อนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเหมือนจะไม่ผิดนะเหมือนเราจะแค่สอดใส่หรือว่ามีอะไรกันนิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้ไปสานต่อนะครับผมเราเลยที่จะมาสานต่อหลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้วกันนะประมาณนี้ซึ่งเธอรู้สึกดีใจแล้วก็จะได้รอคุณกลับมานะเหมือนเธอก็แอบหวังเหมือนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งระหว่างที่เรากำลังตีพิมพ์อยู่นั้นนะครับเราก็ไม่ใช่ตีพิมพ์อีกเหมือนกับกำลังคิดอะไรบางอย่างเมื่อๆอยู่สักพักนึงเราก็ หน้ามืดอีกแล้วนี่เองนะครับทุกครั้งที่มันอยู่หน้าตีพิมพ์เนี้ยเรามักจะหน้ามืดตลอดเลยนี่เองนะครับแล้วก็ไปตกอยู่ในความฝัน บางอย่างที่ค่อนข้างที่จะแปลกๆนี่เองนะครับผมซึ่งฝันว่าเราอยู่กลาง เหมือนเป็นลานจอดรถสักที่หนึ่งนั่นเองเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ค่อยได้อ่านนะมันจะพยายามกอๆไปเนี่ยเพราะว่าด้านของความฝันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกๆมึนงงไม่ค่อยได้ความเลยเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีช้อยเราเลือกด้วยนะครับว่าแบบว่าเราจะขึ้นบนหรือจะลงล่างนั่นเองเนี่ยซึ่งผมก็เลือกขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับพบกับข้อความปริศนาแดงๆบางอย่างมันจะเป็นข้อความของหญิงสาวคนหนึ่งมั้งนี่ครับผมก็เขียนออกมาว่าเตือนเราว่าอย่าเข้าไปนั้นนะมันอันตรายอะไรบางอย่างนั่นเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เราก็ตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วพบว่าตอนนี้ผ่านไปเวลานานมากแล้วนั่นเองนะครับเกือบมา4ชั่วโมงได้เลยมั้งในโดยที่เราไม่ได้พิมพ์เลยเผลอหลับวูบอีกแล้วนั่นเองนะครับแม้เราจะกินกาแฟไปแล้วกว่า3แก้วนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเราก็ยังรู้สึกหลับอีกแล้วนะครับผมเราเลือกที่จะลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับผม แต่ระหว่างที่กำลังจะลงไปข้างล่างก็ได้ยินเสียงแก้วแตกนะครับเป้ง ดังขึ้นมานั่นเองนะครับเราเลยเรียกเธอออกมาว่าสาวน้อยนั่นเธอหรือเปล่านะครับผมสาวน้อยที่ชื่อว่าซัมมาร่านั่นเองครับผมซึ่งเธอก็ไม่ได้ส่งเสียงเรียกนะครับทำให้เราเนี่ยหยิบปืนขึ้นมานั่นเองนะครับและเลือกที่จะมองไปรอบๆแล้วค่อยลงไปเรื่อยๆอย่างประณีตนั่นเองนะครับ แต่พอลงไปข้างล่างก็พบว่าซามาร่าเนี่ยนอนอยู่บนที่ บนโซฟานี่เองนี่ครับ และเธอก็ตกใจเหมือนกันเมื่อเห็นเรานี่เองนะฮะ แล้วเราก็ถามเธอประมาณว่าคุณไม่รู้หรอข้างล่างนี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ และเธอก็บอกประมาณว่าฉันไม่ได้ทำเลยเลยนะฉันสาบานได้แต่ถ้วยมัน นะครับผมก็เหมือนว่าถ้วยที่เธอไม่ใช่เธอวางเหมือนจะวางทิ้งเอาไว้หรือไม่ถ้วยในห้องครัวเนี่ยมันหล่นลงมาดังข้างล่างร่วงมาข้างล่างนี่เองเนี่ยซึ่งเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นแรงค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะเพราะเศษถ้วยเนี่ยมันก็จะกระจายมากเลยนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ถามว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ถ้าเธอบอกว่าเธอเป็นคนทำจริงๆเนี่ยฉันก็ไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะมันแค่ถ้วยใบเดียวเองนะครับซึ่งเธอก็ย้ำกับเราหลายรอบมากนะครับว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำฉันสาบานได้อยู่ๆมันก็ร่วงของมันเองฉันก็รู้สึกกลัวเหมือนกันฉันไม่ได้ทำนะเธอสามพูดอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาสาบานเลยว่าจะไม่ได้โกหกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวละครเรา มันก็ไม่ได้เชื่อนะครับผมมันก็บอกว่าโอ้แล้วแต่เธอแล้วกันนะฉันไม่อยากจะพูดด้วยแล้วอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็รีบไปเก็บกวาดไอ้ถ้วยนั่นของเธอซะอะไรอย่างนี้นี่เองครับผมซึ่งพระเอกก็แอบคิดในใจว่าถ้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แหลกมากเลยนะแบบมันละเอียดมากเหมือนใช้ความแรงมากในการที่จะทำให้มันแตกละเอียดขนาดนี้ซึ่งดูจากรูปร่างของหญิงสาวคนนี้แล้วเนี่ยซามาร่าก็ไม่ได้เป็นรูปร่างที่จะแข็งแรงหรือว่าสามารถเขวี้ยงได้แรงขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็เริ่มสงสัยแล้วก็คิดไปว่า ช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ระหว่างที่ ซามาร่ากำลังเก็บถ้วยอยู่นั้นนั่นเองนะครับบังเอิญพระเอกหันไปมองนะครับซึ่งเธอกำลังก้มเก็บอยู่ใช่ไหมครับและนั่นแหละครับเธอไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับกกนที่เธอให้เราก็อยู่กับเรานะครับเพราะนั่นก็คือไม่มีอะไรป้องกันส่วน ร่างของเธอเองนะทำให้เราเห็นโอ้โหก้อนภูเขาเอาไปเอกเลยนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็เลยเลือกที่จะอยากจะมีอะไรกับเธอนั่นเองนะซึ่งพระเอกตัดสินใจที่จะไปอัดเทปหรือใช้เครื่องอัดเสียงเนี่ยบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้นั่นเองนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนั่นเองนะครับพระเอกเลยอยากที่จะบันทึกเอาไว้เลยจะบันทึกช่วงเวลาที่เรามีอะไรกันไว้อย่างเงี้ยเหรอหรือเป็นหลักประกันว่าแบบเราทำกับเธอแต่ว่าเธอยินยอมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรกันแน่นั่นเองนะพระเอกเลยบันทึกเอาไว้นั่นเองครับแล้วตอนที่พระเอกบันทึกไว้นะครับนี่ก็คือฉากเหตุเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเป็นฉากที่เรามีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ทำการเธอก็ทำการชักกู้ให้เราแล้วก็มีอะไรกับเราที่เองนะครับตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งระหว่างที่เราจัดคอมโบคอมจอยกับเธออยู่เนี่ยกำลังที่ทำการสอดใส่เข้าไปแล้วกำลังที่จะกระแทกอย่างแรงใช่ไหมครับอยู่ตัวละครเราก็หลับไปอีกแล้วนั่นเองนะครับหลับระหว่างที่เรากำลังมีอะไรกับเธอเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝันถึงเหตุการณ์บางอย่างนะครับผม ซึ่งฝันถึงเหตุการณ์ที่ว่าเป็นเหมือนเป็นสาวบริการคนหนึ่งนี่เองที่เราเคยไปใช้บริการด้วยมั้งซึ่งเธอจะคอยถามแล้วว่าคุณจำชื่อของฉันได้ไหมเราเพิ่งทำกันเองนะนี่คุณลืมฉันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนเธอพยายามที่ไปชดประชันเราหรืออะไรประมาณนั้นนั่นเองซึ่งก็อยากให้เราเนี่ยจำให้ได้ซึ่งเราก็รู้สึกแบบว่าไม่รู้อะผมรู้สึกง่วงมากเลยอะผมไม่แน่ใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับจนกระทั่งเธอถามว่าคุณจำฉันได้หรือเปล่าฉันชื่ออะไรพูดชื่อของฉันออกมาสิพูดออกมาเลยนะครับจนกระทั่งเราพูดชื่อเธอออกมาได้ก็คือเธอมีชื่อว่า ทาเนียนั่นเองนะครับ แล้วพอเราตื่นขึ้นมาเราก็จะบังเอิญเห็นหน้าของซามาร่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็บอกเราประมาณว่านี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ยก็สักพักหนึ่งแล้วนะ ฉันหลับไปตอนไหนก็คุณหลับไปตอนที่เรากำลังมีอะไรกันอยู่นั่นเองนะครับผมคือหลับตอนนั้นเลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่เราจะมีอะไรกันเนี่ยเหมือนเราจะให้เธอเนี่ยสาบานว่าเธอต้องพูดความจริงอะไรนั่นเองครับซึ่งตอนที่เราอยู่ด้วยกันถ้าเราอยากจะมีอะไรกันเนี่ยเธอต้องพูดความจริงกับฉันว่าเธอต้องการอะไรกันแน่นั่นเองนะครับก็คือเราประมาณเค้นคำถามกับเธอนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็ยอมสารภาพนั่นเองนะว่าเธอเนี่ยชอบถูกกระทำรุนแรงใส่นั่นเองชอบให้ตัวละครเราด่าแรงๆชอบให้เราทุบตีเธอชอบให้เราแบบใช้ความรุนแรงกับเธอนั่นเองเธอรู้สึกชอบเมื่อถูกกระทำอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอไม่ต้องการความอ่อนโยนต้องการให้ถูกด่าถูกว่าอะไรอย่างนี้เองนะครับชอบโดนกระทำแบบรุนแรงนั่นเองนะครับประมาณนั้นนี่ครับผมซึ่งเธอรู้สึก ไม่ชอบตรงนี้เหมือนกันที่ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวเองต้องเป็นแบบนี้ด้วยแต่ฉันชอบที่มักจะถูกว่าร้ายแรงๆชอบถูกทุบตีอะไรอย่างนี้เองนะครับประมาณนั้นเองพระเอกก็เลยจัดนัวแบบกับ ซามาร่าแบบเต็มที่นั่นเองนะครับทั้งตีทั้งด่าทั้งสารพัดนั่นเองเนี่ยเธอก็รู้สึกฟินโคตรๆนั่นเองนะครับผม พอพระเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยซามาร่าก็เรียกว่าโจเซฟนั่นเองซึ่งโจเซฟเนี่ยก็คือเป็นชื่อของเรานั่นเองเนี่ยซึ่งเราก็ถามว่าเธอรู้ชื่อฉันได้ไงเธอก็บอกว่าคุณหลุดคุณพูดออกมาน่ะตอนที่เรากำลังมีอะไรกันอยู่นี่เองนี่ครับประมาณนั้น ซึ่งพระเอกเนี่ยเลือกที่จะกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อจะได้ไปเขียน นิยายต่อนั่นเองครับซึ่งเธอก็บอกกันมาว่าถ้าคุณต้องการที่จะมีอะไรกับฉันเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถมาหาฉันได้ตลอดเลยนะนี่ครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเธอรู้สึกอยากจะมีอะไรกับเราต่อนั่นเองหรืออยากจะแบ่งเบาภาระอะไรให้เราบ้างเองเนี่ยซึ่งเราก็บอกโอเคถ้าผมอยากแล้วก็ผมจะไปหาแล้วกันนะอะไรประมาณนั้นเองซึ่งเราเลือกที่จะขึ้นไปข้างบนต่อนั่นเองนะครับเพื่อไปทำงานของเราให้เสร็จนั่นเองนะครับแล้วเราก็ไปดูดูเทปด้วยนั่นเองนะครับว่าเทปอัดถึงไหนแล้วเทปอัดได้ประมาณ4ชั่วโมงนั่นเองเนี่ยซึ่งเราหลับไปนานมากนั่นเองนะครับ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับซัมราก็เดินตามมาแล้วถามแล้วว่า ใครคือทาเนียอย่างนั้นเหรอนี่ครับผม ซึ่งก่อนนี้เราเผลอหลุดพูดไปนะครับประมาณว่าถ้า ผมได้เป็นแฟนกับคุณก็คงจะดีนะเนี่ยนะครับซึ่งเธอก็ยอมมาว่าฉันเป็นแฟนของคุณก็ได้ถ้าคุณต้องการอะไรอย่างนี้เองนะครับผมซึ่งเราก็เลือกขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับเธอก็เลยมาถามว่าทาเนียนี่คือใครหรอวันนี้คุณพูดตอนที่เรากำลังมีอะไรกันอยู่นะหรือตอนที่คุณละเมอวันนั้นนี่เองตอนที่เราหลับไปนี่เองนะครับ ซึ่งเธอก็กังวลว่าถ้าทาเนียเป็นภรรยาของคุณหรือเป็นแฟนของคุณแล้วก็ฉันคงรู้สึกแย่มากเลยที่ฉันมีอะไรกับคุณเนี่ยอะไรประมาณนั้นเองเลยครับซึ่งเราก็บอกว่าไม่ใช่หรอกฉันไม่มีแฟนหรอกเธอคนนั้นเป็นแค่สาวบริการที่ฉันเคยพามาที่นี่ครั้งหนึ่งน่ะตอนนี้เธอก็หายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้นั่นเองครับผมประมาณนั้นซึ่งสมณะออกขอโทษที่ถามนะครับก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วก็ประมาณนี้นี่เองนะครับส่วนที่เราก็ขึ้นไปข้างบนเธอก็อยู่ข้างล่างต่อนี่เองนะฮะ ซึ่งเราก็ขอให้เธอไปชงชาร้อนมาให้เราด้วยนี่เองนะเพราะเราต้องใช้กาแฟในการทำงานต่อนี่เองนะครับซึ่งเราก็เลือกที่จะทำการเปิดเทปไปด้วยแล้วก็ตีพิมพ์ไปด้วยนะไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับพอเราเปิดเทปไปด้วยแล้วทำงานไปด้วยเนี่ยนั่นกลับกลายเป็นว่าไอเดียที่อยู่ในหัวมันดันแล่นเข้ามาเฉยเลยนี่เองนะครับอาจจะเป็นเพราะเรามีอะไรกับเธอปุ๊บเนี่ยแล้วก็ได้ฟังเสียงครวญครางของนางทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการตีพิมพ์เพิ่มเหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็เลยเลือกที่จะตีพิมพ์ไปเรื่อยๆจนงานเนี่ยออกมาเสร็จทันทีนั่นเองนะครับก็คือเสร็จแล้วหนึ่งเล่มประมาณนั้นตามที่พระเอกมันพูดนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็รู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดเนี่ยก็เขียนเสร็จสักทีนั่นเองนะครับผมจะได้มีเวลาว่างพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็มาบอกกับซัมมาร่าว่าผมทำเสร็จแล้วนะทุกอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเขียนได้เยอะมากเลยละนี่ครับผมออกมาแล้วซึ่งพระเอกก็รู้สึกดีใจซึ่งนางเอกก็รู้สึก happy ด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ว่ามีแผ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแปลกนี่เองเป็นตัวอักษรที่เรียงรายแปลกๆเนี่ยแบบมั่วซั่วไปหมดนั่นเองเนี่ยซึ่งพระเอกก็คิดว่าน่าจะตีพิมพ์ถูกนะหรืออาจจะลืมกดลบมันออกนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนตีพิมพ์เสร็จแล้วนั่นเองนะครับพระเอกเลือกที่จะไปนอนแล้วนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกเลยจะให้นางเอกเนี่ยไปนอนที่เตียงหลักของเขานั่นเองซึ่งเขาจะไปนอนอีกห้องหนึ่งนั่นเองนะครับก็เลยให้นางเอกขึ้นมาแล้วเพื่อจะล็อกประตูนั่นเองนะครับซึ่งซัมมาร่าเนี่ยบอกประมาณว่าอยากจะขอนอนด้วยได้ไหมอยากอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เองนะครับซึ่งเราก็บอกว่า ฉันไม่ค่อยอยากจะนอนกับใครเนี่ยฉันมีเตียงใหญ่เพื่อที่จะให้นอนอยู่คนเดียวนี่ครับผมไม่อยากไปนอนแออัดกับใครอะไรประมาณนี้เนี่ยดูมันคิดดิ คือมันจะนอนกับสาวน่ารักอย่างนี้แต่มันไม่เอานะเองเนี่ยไม่อยากที่จะนอนคนเดียวแบบที่โล่งๆกลางเตียงนั่นเองนะครับจะได้แบบว่าไม่ไปอึดอัดกับใครนั่นเองครับมันเลยที่จะไปนอนคนเดียวนั่นเองครับพอนางเอกเข้ามาเลยก็โอเคประมาณนั้นนั่นเองนะครับนางเอกก็เลยเข้ามาข้างในอยู่ในห้องนั่นเองซึ่งเราก็ไปนอนอีกห้องหนึ่งนั่นเองเนี่ยก็ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราตัดสินใจที่จะนอนใช่ไหมครับบังเอิญว่าเราปิดไฟปุ๊บเนี่ย มันดันมีบางสิ่งบางอย่าง อยู่หน้าเรานี่เองนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้อย่างเต็มๆแล้วกันนะว่าบรรยากาศในเกมมันเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะฮะ ก็เป็นตามนั้นเลยในเอเนี่ยซึ่งพระเอกก็รู้สึกมันยังไงกันแน่นะมันเป็นเงาจากข้างนอกหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยพระเอกก็เลือกที่จะชักปืนออกมานี่เองนะครับแล้วก็เตรียมที่จะยิงถ้ารอบเนี้ยปิดไฟปุ๊บเนี่ยเธอโผล่เมื่อไหร่ฉันจะเหนี่ยวไกทันทีเลยนี่เองนะครับซึ่งมันก็จะมีช้อยเลือกว่าเราจะเปิดไฟทิ้งเอาไว้หรือจะปิดนั่นเองนะครับซึ่งผมแน่นอนครับผมเลือกความท้าทายอยู่แล้วผมก็เลือกที่จะปิดไฟมันลงนั่นเองนะครับแต่พอปิดไฟรอบนี้ แล้วกลับไม่มีเงา ผู้หญิงคนนั้นมาอีกแล้วเนี่ยอยู่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ได้เองนะครับซึ่งผมก็เอะใจอยู่เหมือนกันว่าเงาคนนี้เป็นเงาของซามาร่าหรือเปล่าซึ่งรูปร่างมันคล้ายๆกันมากเลยเองนะครับหรือเป็นสาวที่ เราเคยพามาที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเป็นสาวที่ทาเนียหรือเปล่ากันแน่นะครับซึ่งก็พยายามที่จะเดาไปเรื่อยแต่ก็ไม่แน่ใจนะเราตัวเกมเปิดเผยแล้วกันเนาะตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งเราก็เปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วก็ไม่เจอแล้วนี่เองนะครับสุดท้ายเนี่ยเราเลือกที่จะกลับไปนอนตามปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งเกมก็จะจบตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับนี่คือ chapter ที่2ที่จบไปแล้วนั่นเองนะครับส่วนเกมนี้มีทั้งหมดประมาณ5 chapter ได้นั่นเองครับซึ่ง chapter ที่1กับ2เนี่ยคือเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับผม 100% และเหลือ chapter ที่3กับที่4ที่5นั่นเองนะครับ chapter ที่3ที่4เนี่ยอยู่ที่ขั้นตอนกำลังทำนั่นเองนะครับส่วนขั้นตอนที่5 chapter ที่5กำลังอยู่ในขั้นคิดค้นนั่นเองนะครับผมก็น่าจะรออีกสักพักนึงก่อนที่ตัวเกมจะออกนั่นเองนะครับซึ่งใครที่อยากจะเล่นตัวเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตัวเกมนี้มันค่อนข้างที่จะ เป็นไม่รู้สิมันอาจจะดูเปื่อยๆก็ได้นี่เองนะแต่ว่าเป็นแนวธีมที่ค่อนข้างที่จะแปลกเขาเป็นธีมแนวแบบว่าแนวสยองขวัญแนวน่ากลัวเนี่ยซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีแต่ตัวหนังสือให้อ่านล้วนๆเลยนั่นเองเนี่ยไม่ได้มีใช่อย่างว่าเนี่ยคือจะนานทีจะมีนั่นเองนะครับนานทีจะมาเนาะนี่ครับผมแต่ว่าด้านของภาพก็ค่อนข้างที่สวยเลยเนาะและตัวเกมก็มีเสียง พากย์ด้วยแต่เป็นเสียงพากย์แบบเล็กๆน้อยๆแบบเสียงอะอึอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเสียงตกใจเนาะอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมไม่ได้ลึกลับหรือว่ามีเสียงแบบพากย์เป็นคนเป็นๆเนาะน่าจะเป็นเสียง AI หรือไม่ก็เสียงเอฟเฟกต์เฉยๆนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าระหว่างที่เล่นไปเนี่ยแทบจะหลับเลยนั่นเองนะครับเพราะตัวเกมมันค่อนข้างที่จะ มีแต่ตัวหนังสือให้อ่านและแบบฉากฉากนึงก็คือแบบโอ้โห มันมีตัวหนังสือให้อ่านเป็น10กว่าประโยคนี่ครับผมเหมือนเป็นอ่านแต่นิยายถ้าใครชอบนิยายหรือว่าอ่านแบบเรื่อยๆก็คือน่าจะชอบกันแต่ผมก็ที่จะง่วงเนาะเพราะว่าตัวเกมมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะนะครับผมกว่าจะถึงฉากพีคๆฉากระทึกขวัญนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะง่วงมากเหมือนกันนี่เองนะครับเพราะมันก็นั่นแหละครับผมประมาณนั้นนะครับเกมมันแบบว่ามีแต่หนังสือให้อ่านนะครับมันต่างจากปกติถ้าเป็นเกมอื่นใช่ไหมมันจะมีมินิเกมบ้างหรือไม่ก็มีฉากสดใสๆหรือว่าฉากอย่างว่าเนี่ยมา service คนดูบ้างหรือคนเล่นบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ค่อยมีเนี่ยมันเป็นแนวแบบว่าสยองขวัญด้วยแหละมันเลยแบบนานๆทีจะมีฉากอะไรมาซึ่งฉากสยองขวัญก็จะมีเพลงที่ค่อนข้างที่จะเงียบ และก็น่ากลัวนะครับมันเลยจะแบบว่าแทบจะง่วงนอนวันนั้นนี่เองครับแต่ก็นั่นแหละครับผมตัวเกมมันค่อนข้างที่ภาพสวยดีครับแล้วก็ ถ้าแบบเป็นฉากที่เราคุยกับนางเอกอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครดูต่อ chapter ที่3ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อ chapter ที่3ด้วยกันเนาะว่าในเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้หรือชอบเกมนี้เนี่ยอยากให้ทำต่อก็ฝากกดคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับใครลองเล่นตัวเกมเนี้ยอยากจะรู้ว่าชอยเพิ่มเติมหรือบรรยากาศในเกมเป็นยังไงหรือจะอ่านเนื้อหาเต็มๆเนี่ยว่าเป็นยังไงจริงๆผมไม่ได้พูดในเรื่องของตอนที่เรา คุยกับซัมมาร่าด้วยนั่นเองเนี่ยเพราะว่าด้านบทสนทนาของซัมมาร่าเป็นด้านของฉากที่มีความจูจีมีคำคมหรือว่าคำปลอบประโลมอะไรต่างๆที่มีบทสนทนาที่เป็น love มากกว่านี้ด้วยซึ่งผมไม่ได้พูดออกมาเพราะว่าอยากให้คลิปเนี่ยมันกระชับมากที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะไปลองเล่นเองอยากจะไปลองสัมผัสความสยองความน่ากลัวหรือว่าอยากจะลองใช้ชีวิตอยู่กับซัมมาร่าอะไรเงี้ยอยากจะลองอ่านแบบเต็มๆเนี่ยก็ลองโหลดเล่นด้วยที่ Twitter เมื่อที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 484 เนาะเป็นไฟล์ APK เลยติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ก็ประมาณ 500 เมกนั่นเองนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าฟอนต์ทุกคนจะเล็กกันหรือเปล่าเนาะเพราะที่ผมเล่นในคอมเนี่ยฟอนต์ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนั่นเองทำให้มองและอ่านยากนิดนึงเนาะนี่ครับผม โอเคงั้นก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าด้วยกันนะสำหรับวันนี้ก็บันนี้ด้วยกันกับ Wet Nightmare นั่นเองนะครับฝันร้ายเปียกนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy กันกับคลิปนี้กันนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป